아침에 일어나 너에게 짧은 인사를 보낸다. 아무리 멀리 떨어져 있어도 나는 널 생각하고 있어.
늦은 밤 졸린 눈 비비며 너에게 편지를 쓸
ยาวเหมือนกันยาวเหมือนกัน
사진 속 그 표정만큼 아름다운 나날 그리기를
ไม่เดินไปหาเหรอจ๊ะ
바람이 불어와 어깨가 움츠러들 때에도 너를 떠올린
มากันยังไงเนี่ยฮะเอารถทัวร์มาปะ
표정
โอ้ เดี๋ยวนะ
อ้าวกำ
หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม
ช้าๆจ้ะ
ครับขอบคุณครับ
ไม่ได้พี่ก็ถูกค่ะ
ขอบคุณครับ
นะ
ของพี่เขาพี่ เยอะแยะเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ให้พี่เขา
เหมือนพระบิณฑบาต
พี่หมาก ใจเย็นใจเย็น น้องทำเองค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ
พี่หมากค่ะได้สตรีวิทย์เขาให้พี่หมากเป็นกำลังใจเขาในฝันของเขาก็ได้สตรีวิทย์ค่ะ
ครับ จริงเหรอโอ้โหโชคดีโชคดีแล้วดีแล้วครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ฮะ
คนจีนเขาฝากมาแต่มันเย็นไปหน่อยนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรขอบคุณครับ
우연히 문득 뒤돌아봤을 때 그때 꼭 내가 서 있을
ขอบคุณครับขอบคุณครับ โอ้ยาวนู่นเลยเหรอ ขอบคุณครับ นะ
มาเอา
เอายังไง
เอารอบนึงไปเก็บให้ที่รถตู้ก่อน
ได้
อย่าโมค่ะ
โอ้ยโทษนะเดี๋ยวนะ
เดี๋ยวใจเย็นๆแป๊บนึงเก็บของก่อน
ใช่แอร์ในห้องหนาวมาก
ใครยังไม่ให้ค่อยทยอยให้เลยจ้า
ขอบคุณครับ ครับ
น้องมีนให้ลูกให้พี่หมากเดินช้าๆหน่อย
ขอบคุณครับ ครับ
สาวเกิดวันเดียวกับหมากเลยค่ะ
ไหนครับ
เดียว
Happy birthday Happy birthday ย้อนหลังครับผม
Happy birthday Happy birthday ค่ะ
ขอบคุณครับ ครับ
Happy birthday ค่ะ เอาใครจะให้ของอีกไหม
สวัสดีครับสวัสดีครับ ขอบคุณครับ รูปใช่ไหมเนี่ยการ์ด ครับ ขอบคุณครับ ครับ หมดยัง ไอ้ยา เดี๋ยวขอก่อน
หลบขยายตัวออกหน่อยนะคะ
줄일게 안녕.
นานมาก
아침에 일어 나 너에게
อ่า
ขออะไรไป
짧 은 인 사를 보내
ขอบคุณครับ ขอให้ เมื่อกี้
다.
มีคำขอว่าให้ fanclub ทุกคนมีความสุขด้วย
아 무 리 멀리 떨 어져 있어도 나는 널 생각하고 있어.
늦은 밤 졸린 눈 비비며
ข้าวอยู่ไหน ข้าวเอากล้องไป
너에게 편
เดี๋ยวถ่ายรูปรวมเนาะ เดี๋ยวถ่ายรูปรวมเนาะ
จากไหนกันเนี่ยฮะรวมตัวกันได้ไง
วิ่งมา
อย่าถามว่ามายังไงดีวะ
ไหน
찬바람이 불어와
ไหนเอาเราถ่ายกันยังไง
어깨가 움츠러들 때에도 너를 떠올린다면.